<coughs> โอเค สวัสดีครับนักเรียนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเนื้อหาต่อเนื่องกันนะครับ กับวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องโมลนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของโมลกับมวลสารนะครับ โมลกับมวลสาร ซึ่งโมลกับมวลสารเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ มันมีความสัมพันธ์กัน โดยในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องอธิบายได้นะครับว่าไอ้โมลกับมวลสารเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ Na ตัวแรกนะครับ Na ก็คือโซเดียมถูกไหมครับโซเดียมก็บอกว่ามีมวลอะตอมเท่ากับ 23 นี่นะครับ Na โซเดียมมีมวลอะตอมเท่ากับ 23 ดังนั้นสมการในการหามวลอะตอมนะครับ สมการในการหามวลอะตอมพวกเราน่าจะจำได้อยู่นะครับ ก็คือมวลอะตอมเท่ากับมวลธาตุ1อะตอมหารกับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนะครับเสร็จแล้วครับ จากโจทย์เราจะเห็นว่าเขากำหนดอะไรมา ก็คือกำหนดมวลอะตอมใช่ไหมครับ อาจารย์ก็เอามาแทนค่าตรงนี้เลยนะครับ เอามวลอะตอมมาแทนค่า ก็ได้เป็น 23 เสร็จแล้วครับ เราก็ย้ายตัวนี้ไปใช่ไหมครับมันเป็นหารอยู่ก็ย้ายเป็นคูณก็ได้แบบนี้มา แล้วฝั่งนี้เหลืออะไรนะครับ มันก็เหลือมวลธาตุ1อะตอมนะครับ เหลือมวลธาตุ1อะตอม โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับอาจารย์ก็กดตัวเลขออกมานะครับ คิดตัวเลขออกมา มันได้เท่ากับ 3.818 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัมนะครับ นี่คือมวล1อะตอมนะครับ นี่คือมวล1อะตอม เราได้ออกมาแล้วนะครับ 1อะตอมว่ามีค่าเท่ากับเท่านี้คำถามถัดไปครับ อาจารย์ไม่อยากรู้1อะตอมนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่อยากรู้1อะตอม อาจารย์บอกว่าถ้านะครับโซเดียม1อะตอม ไม่ใช่โทษทีนะครับ ถ้าโซเดียม1โมลนะครับ จะมีมวลเป็นกี่กรัมนะครับเอาใหม่นะ ตรงนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่า1อะตอมมันมีค่าเท่ากับเท่านี้ใช่ไหมครับ1อะตอมหนักเท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะครับโซเดียม1โมลนะครับมีมวลเป็นกี่กรัมมีมวลเป็นกี่กรัมนะครับ เราจะหาได้ไง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในวิดีโอถัดที่ผ่านมานะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า1โมลเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม ถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับเราก็เทียบเลยนะครับ หลักการเทียบหยัตยางก็คือเอาหน่วยที่เราอยากรู้เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับ ข้อนี้เราอยากรู้หน่วยอะไร นี่ครับ เราอยากรู้หน่วยที่เป็นกรัมนะครับ เราอยากรู้หน่วยที่เป็นกรัม ดังนั้นเอากรัมอยู่ทางด้านขวามือก็เทียบเลย1อะตอมเท่ากับนะครับ 3.818 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัม เห็นไหมครับ ก็คือตัวเลขนี้นั่นเอง เนาะนะครับ ทีนี้ 1 โมลล่ะ 1 โมลเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เท่ากับเท่านี้ครับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมนะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เทียบกับตัวอย่างครับ ตัวนี้คูณทะแยงขึ้นไปนะครับ แล้วก็หารอันนี้ใช่ไหมครับ รูปร่างหน้าตาก็ได้เป็น 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมนะครับ คูณกับ 3.818 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัม แล้วก็หารด้วย 1 อะตอม หน่วยที่เหมือนกันครับ ก็คืออะตอมกับอะตอมตัดกันได้ใช่ไหมครับ หน่วยที่เหลืออยู่ก็คือกรัม หน่วยที่เหลืออยู่ที่เป็นกรัมนะครับ ดังนั้นเราก็คำนวณตัวเลขออกมาครับ เมื่อคำนวณตัวเลขออกมาแล้วนะครับ คำตอบครับจะได้เท่ากับ 22.98 นะครับ 22.98 ก็ประมาณเป็น 23 กรัม นะครับ 23 กรัม ทีนี้พอได้ 23 กรัมตัวนี้ครับ เราดูที่ 23 กรัมตัวนี้ครับ มันไปตรงกับอะไรนะครับ มันไปตรงกับตัวนี้พอดีครับ นี่มันไปตรงกับ มวลอะตอมพอดี เห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับ สารใดๆก็แล้วแต่นะครับ สารใดๆก็แล้วแต่ 1 โมลนะครับ 1 โมลเนี่ยมันจะมีมวลเท่ากับ มวลอะตอมของธาตุนั้นๆนะครับ นี่คือกรณีแรก นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกรณีที่ 2 บ้างนะครับ กรณีที่ 2 เมื่อกี้เป็นธาตุใช่ไหมครับ กรณีเรามาดูที่เป็น โมเลกุลขึ้นมาบ้าง CO2 นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 44อันนี้กำหนดมวลโมเลกุลมาแล้วนะครับ เท่ากับ 44 ดังนั้นสมการในการหามวลโมเลกุลนะครับ ก็คือมวลโมเลกุลเท่ากับ มวลสาร 1 โมเลกุลหารกับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมตัวนี้ ถูกไหม มวลโมเลกุลครับกำหนดมาแล้วครับ ก็คือ 44 อาจารย์ก็มาแทนค่าตรงนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณใช่ไหมครับ รูปร่างหน้าตาก็ได้เป็น 44 คูณกับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมตัวนี้ นะครับ ฝั่งนี้เหลืออะไร มันก็เหลือมวลสาร 1 โมเลกุลนั่นเอง นะครับ เหลือมวลสาร 1 โมเลกุล คิดตัวเลขออกมานะครับ คิดตัวเลขออกมา ก็ได้เท่ากับ 7.304 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัม มันเท่ากับ 1 โมเลกุล นะครับ เราได้แล้วครับว่า 1 โมเลกุลเนี่ยมันหนักเท่านี้นะครับ ได้แล้ว 1 โมเลกุลคือน้ำหนักเท่านี้ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ครับ 1 โมลล่ะ จะมีมวลเป็นกี่กรัม ด้านบนนะครับ เรารู้แล้วว่า 1 โมเลกุลเนี่ยนะครับ มันหนัก 7.304 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัม แต่อาจารย์ไม่อยากรู้ 1 โมเลกุล อาจารย์อยากรู้ว่า 1 โมลเนี่ยมันมีมวลกี่กรัม ซึ่งแน่นอนครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่า 1 โมลเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล ถูกไหม ดังนั้นเราก็เทียบประหยัดตยางครับ เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือเลย ซึ่งหน่วยที่เราอยากรู้ในข้อนี้ครับ ก็คือหน่วยที่เป็นกรัมนะครับ อาจารย์เริ่มเทียบเลย 1 โมเลกุลเท่ากับ 7.304 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัม ใช่ไหมครับ มาจากนี้นั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับ เราอยากรู้ 1 โมล ซึ่ง 1 โมลตรงนั้นเนี่ยมันก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล ใช่ไหมครับ เทียบประหยัดตยางทำยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คูณขึ้นไป แล้วก็หารด้วยตัวนี้ ใช่ไหมครับ น่าจะจำได้นะครับ มันก็จะเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลนะครับ คูณกับ 7.304 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัม หารด้วย 1 โมเลกุลนะครับ หารด้วย 1 โมเลกุล หน่วยที่เหมือนกันก็คือโมเลกุลกับโมเลกุลมันตัดกันได้นะครับ ที่เหลืออยู่ก็คือเป็นกรัม ดังนั้นคิดตัวเลขออกมานะครับ จะได้เท่ากับ 43.97 นะครับ ก็ประมาณเป็น 44 นะครับ 44 ตัวนี้ไปตรงกับอะไรอีกนะครับ ก็นี่ครับ มันไปตรงกับตัวนี้พอดีเลยนะครับ มวลโมเลกุล เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับ จาก 2 ข้อที่อาจารย์อธิบายให้ดูนะครับ เราสามารถสรุปได้นะครับ ก็คือสารใดๆก็แล้วแต่นะครับ <coughs> 1 โมลจะมีมวลนะครับ เท่ากับมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมนะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้สรุปนะครับ สารใดๆก็แล้วแต่ 1 โมลนะครับ สารใดๆก็แล้วแต่ 1 โมลเนี่ย มันจะมีมวลเท่ากับมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมนะครับ แล้วก็มีหน่วยเป็นกรัม ถูกไหมมาดูนะครับ Na ไม่ใช่ Na โทษทีนะครับ N ไนโตรเจนนะครับ 1 โมลนะครับ 1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับ 14 กรัมนะครับ ก็คือมวลอะตอมของ N นั่นเองนะครับ ต่อไป H2O นะครับ 1 โมลเท่ากับ 18 กรัมนะครับ มาจากไหน 18 กรัมนะครับ ก็มาจากการหามวลโมเลกุลนั่นเองนะครับไฮโดรเจนเป็น 1 นะครับ มี 2 ตัวคูณ 2 บวกกับ O นะครับ 16 นะครับ ก็จะเท่ากับ 18 นะครับ ต่อไปนะครับโซเดียมคลอไรด์นะครับ 1 โมลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับ 58.5 กรัมนะครับ มาจากไหนอีกครับ 58.5 นะครับ ก็หามวลโมเลกุล Na เป็น 23 นะครับ บวกกับ Cl ก็คือ 35.5 นะครับ อันนี้ก็คือ 1 โมลนะครับ สารใดๆก็แล้วแต่มันจะมีมวลเท่ากับมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูตัวอย่างนะครับ เราไปดูตัวอย่างในการคำนวณนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวอย่าง <coughs> ข้อแรกครับ Ca แคลเซียมนะครับ แคลเซียมจำนวน 3.75 โมล มีมวลเป็นกี่กรัมนะครับ มีมวลเป็นกี่กรัม ถามหาอะไรนะครับ ถามหาหน่วยที่เป็นกรัมนะครับ ดังนั้นครับ <coughs> เราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือการเทียบประหยัดยาง โดยเอาหน่วยที่เราอยากรู้เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะครับ Ca 1 โมลนะครับ 1 โมลก็จะเท่ากับ 40 กรัม 40 มาจากไหนก็คือตัวนี้ครับนะครับ คือมวลอะตอมของเขานั่นเองนะครับ 1 โมลเท่ากับ 40 กรัม ต่อไปแคลเซียมนะครับ C แคลเซียมโจทย์บอกมาก็คือ 3.75 โมลนะครับทำยังไงอีกคูณเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ นี่หลายรอบแล้วเนาะคูณกันนะครับ แล้วก็หารตัวนี้นะครับ ก็ได้เป็น 3.75 โมลคูณกับ 40 กรัม หารด้วย 1 โมล หน่วยที่เหมือนกันครับก็คือโมลกับโมลตัดกันได้นะครับคำตอบก็จะเท่ากับ 150 กรัม ตรงนี้นั่นเองนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่ง <coughs> KCl นะครับ KCl 4.28 โมล มีมวลเป็นกี่กรัม เห็นไหมครับ ถามหาหน่วยที่เป็นกรัมไหม สิ่งแรกนะครับ ข้อนี้เราก็ต้องหามวลโมเลกุลออกมาก่อนเนาะนะครับ เพราะมันเป็นสารประกอบแล้วนะครับ มันเป็นก้อนเดียวกันแล้ว แต่ข้อนี้เนี่ยเห็นไหมมันมีตัวเดียวเดียวๆเลย เราไม่ต้องหามวลโมเลกุลนะครับ ดังนั้นหามวลโมเลกุลก่อน KCl ก็จะเท่ากับ K ตัวเดียว 39 นะครับ บวกกับ Cl ก็คือ 35.5 นะครับ รวมกันก็ได้เป็น 74.5 นะครับ รวมกันได้เป็น 74.5 ดังนั้น KCl 1 โมลครับ 1 โมลก็จะเท่ากับ 74.5 กรัม เห็นไหมครับ เอาหน่วยกรัมนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ โจทย์บอกมามีเท่าไหร่ KCl ก็คือ 4.28 โมลนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เหมือนเดิมเลย ตัวนี้คูณขึ้นไปนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ ก็ได้เป็น 4.28 โมลนะครับ คูณกับ 74.5 กรัม แล้วก็หารด้วย 1 โมล หน่วยที่เหมือนกันครับ ก็คือโมลกับโมลตัดกันนะครับ หน่วยที่เหลืออยู่ก็คือหน่วยกรัม คำตอบครับจะได้เท่ากับ 318.86 กรัมนะครับ นี่คือคำตอบ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็ H2O นะครับ H2O H2O 50 กรัมนะครับ มีค่าเป็นกี่โมลนะครับ ถามหาอะไร ถามหาโมลครับ ถามหาโมลข้อนี้ หาโมลโมเลกุลออกมาก่อนเลยนะครับ H2O นะครับ ไฮโดรเจนเป็น 1 มี 2 ตัวคูณ 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย O ก็คือ 16 รวมกันได้ 18 นะ ดังนั้นนะครับ เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือ ในข้อนี้อยากรู้หน่วยอะไร ก็คือหน่วยตัวนี้ครับ โมล ก็เริ่มเทียบเลย H2O จำนวน 18 กรัมนะครับ เท่ากับ 1 โมล โจทย์บอกมานะครับ ก็คือ 50 กรัม ใช่ไหมครับ โจทย์บอกมา 50 กรัม เทียบไปเลยนะครับ 50 คูณตัวนี้ แล้วก็หารนี่ ใช่ไหมครับ 50 กรัม คูณกับ 1 โมล แล้วก็หารด้วย 18 กรัม หน่วยที่เหมือนกันก็คือกรัมกับกรัมตัดกันนะครับ หน่วยที่เหลืออยู่คือโมลนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ฝากให้พวกเราไปคิดดูนะครับ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ <coughs> อีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่งรูปแบบก็จะเหมือนกันใช่ไหมครับ นี่ให้หน่วยเป็นกรัมมาแล้วก็ถามหาโมลนะครับ ตรงนี้เราก็ลองทำดูนะครับ คิดตัวเลขออกมาด้วยได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นแบบฝึกหัด เรื่องนะครับ โมลกับมวลสารนะครับ แล้วก็มีเรื่องโมลด้วยนะครับ เรื่องโมล นะครับ มีแบบฝึกหัด4ข้อ ก็ให้พวกเราทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดอาจารย์ขออนุญาตทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับ ตัวความสัมพันธ์ตัวแรกนะครับ1โมลครับ1โมลเท่ากับอะไรก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นะครับอนุภาค เนาะซึ่งอนุภาคตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอะตอมก็ได้ หรือเป็นโมเลกุลก็ได้นะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับ1โมลนะครับ1โมลเท่ากับ มวล อะตอม นะครับหรือเท่ากับมวล โมเลกุลก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ความสัมพันธ์ที่เราเรียนมานะครับที่ผ่านมา โอเคนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของโมลกับมวลสาร แบบฝึกหัดให้พวกเราจัดการเคลียร์ ลงในสมุดของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งใน คาบถัดไปนะครับในวิดีโอถัดไป โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ